กดปุ่ม W เพื่อเดินไปทางทิศเหนือ กดปุ่ม S เพื่อเดินไปทางทิศใต้ กดปุ่ม A เพื่อเดินไปทางทิศตะวันตก กดปุ่ม D เพื่อเดินไปทางทิศตะวันออก กดปุ่ม สเปซบาร์เพื่อแสดงเสียงนำทางไปยังภารกิจต่อไป
เห็นเขาว่าในทะเลทรายมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ลองไปดูซิ จงสะกดคำดังต่อไปนี้
Horse.
H O R S E.
Horse.
แปลว่า ม้า จงสะกดคำดังต่อไปนี้
Cow.
C O W.
Cow.
แปลว่า วัว จงสะกดคำดังต่อไปนี้
Sparrow.
S P A R R O W P A R O W.
Sparrow.
แปลว่า นกกระจอก
เกมคอมพิวเตอร์เพื่อผู้พิการทางสายตา
Computer game for visually impaired person.
ขอบคุณครับ